สวัสดีครับ จะพามาแนะนำวิธีใช้นะฮะ จะแนะนำชื่ออุปกรณ์แล้วก็หน้าที่ของอุปกรณ์รถคันที่พี่ซื้อผมไปนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota รุ่น ห้า นะครับ ห้า เอฟ ดี สิบแปด นะครับ ห้า เอฟ ดี สิบแปด ยกได้ หนึ่งจุดแปด ตันนะครับ เสาสูง สี่เมตรห้าสิบ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดานะฮะ งาเทฮิงฟอร์ตัวแรกก็คือมือจับขึ้นลงนะครับ มือจับขึ้นลง เมื่อขึ้นไปอยู่บนรถแล้วเนี่ยจะเจอสวิตช์กุญแจนะครับนะครับ off on แล้วก็สตาร์ทนะครับ จังหวะ on เนี่ยไฟโชว์หน้าปัดมันจะขึ้นนะฮะ ตัวแรกก็ชั่วโมงการทำงาน เตือนกรองอากาศตันนะฮะ เตือนน้ำมันเครื่องขาด เตือนไฟไม่ชาร์จ แล้วก็เตือนหัวเผานะฮะ ก่อนติดเครื่องยนต์ก็บิดกุญแจให้ตัวนี้มันดับก่อน ตัวเผาหัวดับก่อนแล้วค่อยสตาร์ท บิดเดินหน้านะครับ บิด on ปกติเนี่ยนะฮะ on นะฮะ อ่า พอ go ปัก หนวดกุ้งดับก็สตาร์ทได้เลย มันจะติดง่ายนะฮะ แต่ถ้าเราไม่เผาหัวนะมันจะติดยากหน่อยนะฮะ ตัวต่อไปก็เตือนกรองอากาศตันนะครับ เกวัดความร้อนนะฮะ เกวัดความร้อน เกวัดเชื้อเพลิงนะฮะ ปุ่มกดแตร มือหมุนพวงมาลัย พวงมาลัยนะฮะ ก้านเบรกมือ ดึงมาคือเบรกมือ ผลักกลับคือกดเบรกมือตรงนี้ไว้ตั้งตั้งความตึงสายเบรกมือนะครับ กระปุกน้ำมันเบรก ก้านดึงเปิดฝากระโปรง ก้านปรับคอพวงมาลัยนะฮะ สวิตช์ไฟหน้า ไฟหรี่ก่อนนะฮะ แก๊สที่สองไฟหน้านะฮะ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะฮะ สวิตช์ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ ต่อไปก็แป้นฮะ คลัตช์เบรกคันเร่งนะฮะ คลัตช์เบรกคันเร่ง ไอ้ที่โบได้มีอยู่ฮะพ่นสีอยู่นะครับ <laughs> งานเราสุดยอด สีแห้งไม่ทันนะฮะ สีแห้งไม่ทันนะฮะ คลัตช์เบรกคันเร่งนะฮะ ต่อไปก็เป็นคันโยกนะฮะ อันแรกก็ยกนะฮะ ดึงเข้าหาตัวคือยกนะฮะ หาตัวคือยกผลักไปข้างหน้าคือวาง อันที่สองคว่ำหงายเสานะดึงเสาเข้าหาตัวรถผลักออกก็เสาออกนอกตัวรถ แล้วก็งาเท ดึงเข้าหาตัวก็งับลูกสีขึ้นผลักไปข้างหน้าก็เทลูกสีลงนะเทลูกสีลง ช้าเร็วอยู่กับเราเร่งเครื่องนะฮะ อันนี้ก็เป็นคันเข้าเกียร์นะฮะ คันเข้าเกียร์ ตัวกลางจะว่างเกียร์หนึ่ง ตัวกลางว่างข้างล่างเกียร์สองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าถอยหลังนะฮะ ข้างบนเดินหน้า ล่างถอยหลังนะฮะ ถอยหลังจะมีเสียง อ่า ได้ยินเสียงไหมฮะ ถอยหลังจะมีเสียงป๊อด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 นะฮะ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่เปิดฝาโปรงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นที่เปิดฝาโปรง ดึงตัวนี้แล้วก็ยกฝาโปรงขึ้นได้เลย ฉุกเฉินก็จะมีเดือยตรงนี้ให้นะฮะ เดือยตัวนี้ให้ เราก็ล้วงมือไปดึงเดือยได้นะครับ ถ้ากรณีอนาคต อ่าสายขาดนะฮะ ก็จะเจอห้องเครื่องยนต์แล้วก็ห้องคลัตช์นะฮะ แผ่นพักเท้าเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาได้เลย ยกมาได้เลย ก็จะเจอห้องเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สอง เจ นะฮะ ที่เติมน้ำมันเครื่อง ไม้วัดน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ใช้เบอร์สี่สิบนะครับ เติมแค่ขีดบนนะฮะ เติมแค่ขีดบน เปลี่ยนถ่ายทุกๆห้าร้อยชั่วโมงนะครับ เบอร์สี่สิบประมาณแปดลิตรนะฮะ กรองน้ำมันเครื่องอยู่นี้นะใส่กรองมันก็ลูกดำๆนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นกรองโซล่านะฮะ ตัวเดน้ำนะฮะ กรณีที่ไฟเตือนตัวที่ ไฟเตือนตัวสุดท้ายนะฮะ ขึ้นมานะฮะ เตือนน้ำในกรองโซล่าตัวนี้เป็นกรองอากาศตัวนี้เป็นกรองโซล่านะครับเราก็คลายหางปลาตัวเล็กๆเนี่ยฮะแล้วก็แยก แยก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 ไล่น้ำปนปนน้ำมันออกหมดแล้วก็ขันกลับนะฮะ ตัวไฟแดงตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ ต่อไปก็เป็นไดชาร์จนะฮะ ไดชาร์จคือตัวนี้ มันจะเป็นตัวเตือนตัวตัวตัวที่สาม นะฮะถ้าไฟไม่ชาร์จไดชาร์จจะเสียแล้วก็ตัวนี้ก็เตือนกรองอากาศตันตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็เตือนน้ำมันเครื่องขาด ตัวที่สองนะครับไฟชาร์จแล้วก็หัวเผาก็คือตัวนี้ เราจะมีตัวเผาหัวนะครับเผาหัวปิด on ให้เผาหัวไฟเผาหัวดับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบนะครับเปลี่ยนถ่ายทุกๆ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะใช้ประมาณห้าลิตรนะฮะเกียร์แล้วก็เฟืองท้าย เฟืองท้ายนะฮะเติมเสมอนี้ใช้เบอร์เก้าสิบนะครับเบอร์เก้าสิบ ต่อไปก็จะเป็นโซล่าน้ำมันเติมเพลิงใช้ บี เจ็ด นะฮะ บี เจ็ด ต่อไปก็เป็นไฮดรอลิก หกสิบแปดนะฮะเติมแค่เลขสี่ห้าสิบ นะฮะมันจะมีเลขอยู่เติมแค่เลขของมันเลขเสามันนะฮะเสาสี่ห้าสิบก็เติมที่สี่หรือห้าก็ได้นะฮะกระปุกพักน้ำท่อยางบนท่อยางล่างใบพัดลมสายพาน ปั๊มน้ำนะฮะ คอหานท่อยางรังผึ้งหม้อน้ำนะฮะแบตเตอรี่ รีเลย์ ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะกรองเครื่องเราแนะนำไปแล้วนะครับ สวิตช์ฝาคันเข้าเกียร์นะจะมีที่อัด แอล วี ให้ด้วยนะครับ ก็ในสามเดือน จอดเป็นที่นะฮะเราเรารับผิดชอบไปพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแตกหักหรือหลวมรั่วซึมเรารับผิดชอบให้นะครับ แล้วก็ก่อนใช้รถก็ตรวจเช็คระดับของเหลวต่างๆให้ได้ระดับก่อนนะฮะ ก็ปิดแจไปทางเดินหน้านะฮะ on เดินหน้าเลยให้ไฟเผาเผาหัวดับก่อนค่อยสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วตรวจเช็คระดับน้ำน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเบรกต่างๆให้ให้พร้อมก่อนนะฮะก่อนใช้งานแล้วก็ มันตรวจเช็ครถอยู่เสมอนะฮะเดินดูสังเกตดูว่ามีอะไรรั่วอะไรซึมไหมนะฮะก่อนใช้หลังใช้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่อุดหนุนเรานะฮะ ที่อุดหนุนเรา เรารับประกันให้สามเดือนนะฮะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวบุกี้ก็จะมาใส่แล้วครับบุกี้แล้วก็สติกเกอร์ที่ขาดไป นะฮะแล้วก็แผ่นตัวนู้นที่ว่ายังสียังไม่แห้งไม่กล้าเหยียบเดี๋ยวโดนน้ำโดนแล้วสีมันจะเสียเปล่าๆโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ